สวัสดีครับ ยุงมันน่ารำคาญมากใช่ไหมครับ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนครับ ยุงก็จะมากกว่าปกติหน่อยครับ ยุงเนี่ยก็เป็นสาเหตุของโรคหลายอย่างครับ เช่นโรคไข้เลือดออก โรคมาลาเรีย โรคเท้าช้าง ชิกุนปุญญา และอีกหลายโรคครับ ที่ทำให้ประชากรโลกเสียชีวิตมากกว่าปีละหลายล้านคนครับ วันนี้เราจะมาทำยากันยุงไล่ยุงกันครับ โดยมีตะไคร้หอมครับ เป็นพระเอกวันนี้ ก็ตะไคร้หอมเนี่ยก็จะแตกต่างกับตะไคร้ที่เราใช้ต้มแกงกันครับ เพราะตะไคร้หอมน่ะจะมีลักษณะเป็นสีแดงครับ ส่วนตะไคร้ต้มแกงเนี่ยจะมีลักษณะเป็นจะออกเขียวๆหน่อย ใช่ครับ อย่างก่อนเนี่ยครับจะออกเป็นเขียวๆหน่อย ตะไคร้หอมเนี่ยเขาก็จะแดงเฉพาะลำต้นนะครับ ส่วนใบเขาก็เป็นสีเขียวปกตินี่แหละครับ ลำต้นเขาจะมีสีแดงเฉยๆ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็มีตะไคร้หอม 4 ต้น ลูกมะกรูด 1 ลูก การบูน 30 กรัมครับ แล้วก็โหลผ้าขาวบาง 1 ผืน Alcohol 500 มิลลิลิตรครับ ตะไคร้นี่เราจะซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ทั้งต้นมีรสร้อนขมครับ ช่วยขับโลหิต ขับลมในลำไส้ บำรุงธาตุไฟ เลือดลมไม่ปกติ และน้ำมันหอมระเหยเนี่ยช่วยในการไล่ยุงครับ มะกรูดเนี่ยเป็นพืชคู่ครัวไทยมานานครับ ช่วยต้านอนุมูลอิสระ สร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายครับ ช่วยเจริญอาหาร ผ่อนคลายครับ และอาการนอนไม่หลับ และยังช่วยในการชะลอการขยายตัวของเซลล์มะเร็งได้ด้วยนะครับ เพราะในมะกรูดเนี่ยอุดมไปด้วยสารเบต้าแคโรทีนครับ เมื่อเราได้ตะไคร้หอมแล้วก็ผิวมะกรูดเป็นชิ้นเล็กๆแล้ว เราจะใส่ไว้ในผ้าขาวบางและก็ห่อครับ เราจะใส่การบูนไว้ทีหลังครับ เพราะการบูนเป็นเกล็ดสามารถละลายน้ำได้ การบูนเนี่ยมีลักษณะเป็นเกล็ดสีขาวครับ ทำจากต้นไม้นะครับ ที่ชื่อต้นว่าการบูน โดยการนำส่วนต่างๆต้นการบูนเนี่ยที่มีอายุมากกว่า 5 ปีขึ้นไปครับ นำไปต้มหรือสกัดจนได้เป็นเกล็ดสีขาวครับ การบูนก็เป็นต้นไม้สูงใหญ่นะครับ เป็นไม้ยืนต้นที่ใหญ่ ทุกส่วนมีกลิ่นหอมครับ เป็นพันธุ์ไม้พื้นเมืองของจีน ญี่ปุ่น และไต้หวันครับ กสรรพคุณก็ช่วยบำรุงธาตุในร่างกาย บำรุงหัวใจ ระงับประสาทครับ แก้เลือดลม แก้ปวดฟันครับ และยังช่วยขับเสมหะละลายเสมหะได้ด้วยนะครับ ใส่การบูนลงไปแล้วเสร็จแล้วก็ใส่ Alcohol นะครับ จากนั้นก็ปิดฝาให้เรียบร้อยครับ เป็นเสร็จครับ ก็รีบเตรียมการตั้งแต่เนิ่นๆครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับ ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรครับ ก็ทำเองก็สนุกดีครับ เพราะยุงเนี่ยเวลามันมามันไม่ค่อยบอกเราครับ <laughs> มันก็มาก็จะกัดเลย ก็หมั่นเขย่าครับ ก็วันหนึ่ง 2-3 ครั้ง ให้ตัวยามันเข้าที่ครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม ขอให้ยุงอย่ากัดนะครับ ขอบคุณครับ